Mummy วันนี้เราจะมาศึกษาเรื่องมัมมี่ว่ามัมมี่คืออะไร มัมมี่คือศพที่ดองหรือแช่ในน้ำยาพิเศษในประเทศอียิปต์ พันทั่วร่างกายด้วยผ้าลินินสีขาว เพื่อเป็นการรักษาสภาพของศพเพื่อรอการกลับคืนร่างของวิญญาณผู้ตาย ตามความเชื่อของชาวอียิปต์โบราณ อียิปต์ไม่ใช่ชาติแรกที่ทำมัมมี่ แต่การทำมัมมี่มีอยู่ในวัฒนธรรมความเชื่อของโลกหลังความตายของหลายดินแดน เช่น วัฒนธรรมของชาวประมงโบราณ ที่ริมฝั่งเปรูและชิลี มีการทำมัมมี่มา 3,000 ปีก่อนคริสตกาล แต่ที่รุ่งเรืองที่สุดเห็นจะเป็นในดินแดนอินคา จากบันทึกของเฮโรโดตุสกล่าวว่า ขั้นตอนการทำมัมมี่ใช้เวลาทั้งหมด 70 วัน และการทำมัมมี่ก็มีถึง 3 แบบ 3 ราคา โดยมัมมี่ที่ดีที่สุดและมีราคาในการทำแพงที่สุด จะใช้เทคนิคการดูดเอาสมองคนตายออกมาทางรูจมูก ไม่ต่างจากการผ่าตัดในการแพทย์ยุคใหม่ การใช้มีดที่ทำจากหินเหล็กไฟ กรีดข้างลำตัวเพื่อควักอวัยวะภายในออกมา เหลือไว้แค่ก้อนเนื้อที่เป็นหัวใจ และจากนั้นจึงชำระช่องท้องให้สะอาดด้วยเหล้าไวน์ที่หมักจากปาล์ม ก่อนนำร่างไปตากแห้ง ย้อนกลับไปอีกไกลหน่อยในราวพันปีก่อนคริสตกาล เมื่อครั้งทักษะการทำมัมมี่อยู่ในยุครุ่งเรือง มัมมี่ที่ดีจะต้องมีวัสดุประเภทขี้เลื่อยโคลน และผ้าลินินยัดเข้าไปแทนที่อวัยวะภายในที่ถูกดูดออก